ค่ะสวัสดีค่ะ
FC ทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศ
อืม
ค่ำๆแรงๆจะออกไปทางเดึกแล้วพี่น้อง
อืม อ้าวตอนมื้อนี้บ่ลมเนาะ
ครับผมเนาะคนไฟแรงมากพี่น้องเอ้ยไฟดับเลย
ดับไปเลยเหรอ
มีแต่โซลาร์เซลล์อยู่นี่พี่น้องอยู่ทงหน้าทงไฮ่ทงหน้า
อ่า เป็นจั่งใดที่ปล่อยออกไป มีมาใหม่บ่บ่หยังล่ะ
จะมา
อืม
ย่ำให้พี่น้องมีสองแนวทางเด้อพี่น้องเด้อฟังกันดีๆเพราะว่าเพิ่นให้มาเข้าหลายงวดแล้ว78ก็เข้าตรงๆ
หือ
90ก็เข้าตรงๆงวดที่ผ่านมา
อืมนี่
79ครับ
อืม
น่ะเอาอีกแล้วพี่น้องเข้าเต็มๆอีกแล้วเนาะเข้าคักเข้าเนี่ยขั้นแม่นอันนั้นก็ขั้นแม่นประวัติก็คือ3งวดติดแล้วเนาะ
อืม
แต่ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น
อืม
ก็เข้าแต่ว่าก็บ่ติด
สุ อา
บางงวดก็เข้าบนบางงวดก็เข้าล่าง
อืม
บางงวดก็3ตัว
ค่ะแต่ว่ารอบนี้ชนกันอยู่เดะกับเลขไปขออยู่ภูมินา
ฮะ เอาหันก็ชนกันนี่
ค่ะ
ว่าหันก็ชนกันอยู่ที่ว่า79นี่แหละอยู่ภูมิหน้าก็ได้
อืม โอ้สิเขียนให้ใหม่ดอกพี่น้องใบนี้เพราะว่ามื้อนั้นแอดมินเจี๊ยบบ่มีกระดาษ
มาด่วนมา
วันนี้ตามแนวทางขาดปั้ดเด้อพี่น้องเด้อมาด่วนกลางดึกไม่หยังเพิ่นเขียนให้แล้วพี่น้อง
ด่วนกลางเลย
เพื่อเอาไปพิจารณาสลากเพิ่นวางพอดีก็สิได้เก็บไว้คนละใบ
ชุดต่องวดก็เดี๋ยวจะสรุปให้ได้พี่น้องเด้อ
เออเพราะว่ามื้อนั้นกระดาษก็มันก็เป็นกระดาษแผ่นเก่า
เนาะ อาจจะ ไม่ชัดเจนบางคนจะว่าบ่เห็น
มันลาย <laughs> เดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้ไม่
ว่าเป็นอีหยังเหมือนคือจัง
อืม โอ้เขียน
เรียกมากกลางดึก
เออ
อันแปดกับสองหลักหน่วยนะ
ติ
ตัวมันเข้าสองหลังเอานี่บนเอาล่างนะ
8กับ2หลัก
แต่สองหลักหน่วย
8กับ2หลักหน่วยว่าซั่นผู้ใดอยากได้หลัก
ทั้งหน่วยทั้งบนทั้งล่างหรือว่ามันก็คิดว่ากับสองเนี่ย
โอ้ อืม
นี่เลย
แต่กับสองหลักหน่วยมันว่าบนทั้งล่างมาจากแต่ว่ามันเป็นแต่ว่ามันเป็นคนเก้าสอง
ติ
ตัวสามหาเป็นบุญนะสามหาบุญ
35บัดนี้บนมื้อนั้นเราไปส่องเห็น
หาหา
855
8
หาหาเป็นล่างตัว
แต่ว่าเลขสูตรเพิ่นมันเป็น835เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นแนวทางสูตร
กับไปซ่องกับมีหลายคนน้องผู้นึงก็เห็น 57น้องอีกผู้นึงก็เห็น58เนาะพี่น้องเนาะ
เออมันอยู่แผ่นเล็กเหรอ อืมโอ้แต่ว่าอันมื้อนี้เจ้าสามตัวเม็ดเดียวบ่
สามแปดอันนั้นแปดสามหาน่ะ
835ว่าซั่นพี่น้องโอ้เพิ่นแยกให้บนต้องไปตัดเอาเด้อแต่ว่าชุดต่องวดเพิ่นนี่ก็สิมีอิหยังนี่ 835กับ00อืม
ศูนย์ศูนย์
เลขตัวเก่าแต่ว่าย้ำ อ่า
82หลักหน่วยมันจะมา92บ่สองตัวมาตัวหนึ่งหลักหน่วย
อื
ตัวเพื่อเป็นล้าง
ม
หาอยู่นี่15เฮาก็ปล่อยแล้วโอ้มีคือเพิ่มเติมคือ92นี่บ่
สองตัวเดียวก็8กับ 2หน่วยน่ะ
โอ้ โอ้เพิ่นเพิ่มเติมขึ้นมาพี่น้อง
อืม
92 92 ล้าน
เพิ่นเพิ่มเติมขึ้นมา
เอา ไฟดับปะพี่น้อง
ไฟก็ดับเหมือนกันอีกพูดไฟหลายไฟพี่น้อง
อืม ไฟแก๊สไฟดับ อืม
เห็นบ่ อัน8 835 35ก็ปล่อยแล้ว00
เพราะว่าใช้ซื้อๆเนาะ
หลักร้อยผู้ใดอยากได้ผู้ใดงบหน่อย ล่าสุดนี่บ่835ว่าซั่นเด้
อืม มาล่าสุดพี่น้อง ชุดต่องวดมีตัวใดนะเอาต่องวดก่อน
ต่องวดบ่
อ่า
นี่ดิต่องวดเพิ่น
ชุดต่องวด
อาจจะเขียนให้ใหม่อยู่ดอกเพราะว่ามันง่ายเอาเดี๋ยวข้อยสิเขียนลงใส่นำกันนี่แหละพี่น้อง
เลขสูตร อ่าเออ เออลองเขียนลองเบิ่งดู
เพราะว่ามัน
อันซ้ำกันก็
อันนี้มันเป็นอันเก่า
อ่า
79ออกไปแล้ว บัดนี้ก็ อันนี้
เพิ่มเติมเนาะ
เป็นเพิ่มเติม
เป็นเพิ่มเติม
92 92ล้าน
กาเพิ่นปล่อยออกมาต่องวดมีจังซี่พี่น้องมี800แม่นบ่
อ่า อืม
แล้วก็ตัวกันเพิ่นดอก750นี่
อืม
วันนี้เพิ่มเติมมาคือ835เห็นบ่
อืม
835
อืม
วันนี้ก็คุยกันแล้ว เราตัดอันบนแต่ว่า35กับ00นี่ยังมั่นใจบนคือเก่าบ่
โต้แล้ว
เอา
อืม
จับคู่พี่น้องก็ไปตัดเอาเด้อ35 00อันนี้ชุดแนวทางบนอาจจะเป
ที่ไม่ดอกคาตัวเนี่ย็
นบนเป็นล่าง ล่างนี่เพิ่นปล่อยมามี05มี50มี55มี15เพิ่มเติมวันนี้คือ92แม่นบ่
ได้
ถ้าตัวเดียวบ่หลักหน่วยบ่นี่
แต่กับสองลงเลย
อันนี้หลักหน่วย
อืม
แนวทางเลขปักหลักเด้อพี่น้องเด้อ ปักหลักหน่วยหลักหน่วย
อืม
เพิ่นให้8กับ2
มันพี่เทียเนี่ย มัน
โอ้
โอ้
บอกพี่เทีย
8กับ2นี่
พี่เทีย
ว่าผิดจักเทื่อ
โอ้
มันมาก่อนชุดเดียว90
เท่
มันหัน1กับ8มันก็มา8มา
โอ้
วิธีเทีย แล้วก็ศูนย์ตัวเดียวครับก็ศูนย์
อืม
เอาทั้งรวบทั้งชุดต่องวดเลยนี่แต่มื้อนี้มีเพิ่มเติม835เต้นก็มูบ่835
จำหาตัวมัน
โอ้ถ้าผู้ใดมัก35เอา8มาใส่
อืมครับ
อ่าแปดใส่หลักร้อย
เพราะว่า 8อยู่หลักร้อยอยู่แล้วโอ
โอ้เอา
้
วงกลมให้เพิ่นเด้ออันที่เพิ่นวงกลมแปดมีหยังพูดเห็นบ่พูด
835
เออ แล้ว00ก็จะทิม
อืม
เพิ่นปล่อย
ที่ไม่ร้องขาดเลย
เพิ่นปล่อยให้มาให้คนอันนั้นซื่อๆดอกพี่น้อง
เอา ว่าง่ายๆกับ8กันหลักร้อย 8หลักร้อย8 หลักร้อยก็คือเอา8มาเห็นบ่นี่8มันเอา8มาใส่หลักร้อย
อ่า เพิ่น อืม
แต่ตัวนี้มันก็กันคือเก่าเพิ่นนั่นล่ะถ้าผู้ใดสิมักแบบใดก็พิจารณาเอา
อืม
แม่นแทนที่ว่ามันออกกันเพิ่นออกกัน
ฮะ
สองตัวนี้บ่สองตัวนี้สองตัวนี้บ่
คันมันมาสองตัวนี้
บ่คำให้ว่าสองตัวนี้ออกบนบ่มันมาตัวนี้ที่
อืม
เข้าสองเลยถึงตัดถิ่มเลย
ฮะตัวใดเกาะ
นี่
คันออก 3 5กับ0
ตัวใด
0ออกบนบ่
อ่า
ซึ่งตัดถิ่มเราที่นี่บ่ได้เอาคือออกสองเลยสินะ
โอ้มันสิมา
เข้าสองเลย
โอ
โอ้ลักษณะนั้น
้
ที่สองตัวมาถือบ่
55 เพราะว่า
คือ ว่า1 2 3 4 5มาหาตัวมา1 2 3 1 2 3 4 5บ่
อืม เพราะว่ามันติดหาได้ซุมนี่
4 5ที่ว่าหันมันมาตัวนี้บนปุ๊บมันจะมาตัวนี้ที่
ล่าง
ลากเข้าสองเลย
ถ้า 35มาบน
92
กับ0 0น่ะ มันจะมาเข้าสอง
กับ 00
มันเข้าสองที่
ลงไปที่92ล่าง
ล่าง
อืม
โอ้สิมาทั้งบนทั้งล่างผมบอกว่าน่ะ
เอาไปแทนมันขึ้นมาถือตัวนี้ ตัวนี้แถวสองถือ
โอ้สถิติมันมีมา
สถิติเพิ่นมีสถิติมา
ตัวน่ะ
โอ
แถวสองที่ว่าพันว่ามันจะหมายถึงว่าคันมันออก
้
ที่บนว่า เดี๋ยวเราเป็นอะไร
ถ้ามันมาเนาะ
อืม
เอาแต่อย่าพลาดไปพี่น้องนี่
อืม
ถ้า72มันมี72ไม่ใช่72มันมีบน
นี่ว่า 72ของที่มักเลย
72
72มันมี2มันมีนั่นบอกเลย
เอ๊ะมื้อนั้นเราไปซ่องอยู่ต้นไม้มันอยู่ในกระดาษแผ่นน้อย มันเป็น 855บ่
อืม
ห้ามันมีมามี5 5กับ7ครับครับกับ8 7
อืม
อ๋อเลข2มี 55กับ 87
อืม
ที่ตัวนี้
แต่ว่านี่สูตรเด้นี่พี่น้อง
อืม
นะมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อสูตรก็ได้
อืมอืม
เวลาบางทีก็เป็นล่างก็ออกล่างบนก็ข้นบนบางทีก็บนลงล่าง
อืมึ
นะ
อืม
พิจารณาเมืองเอา เห็นไหมล่ะ
อืม
ที่ก็ได้
พี่น้อง อาจจะไล่ตายหน่อย
เนี่ยเห็นไหม
นี่นะ
เนี่ย ข้อสองเนี่ยมันไม่มีแปดมีสองมันมีเลย มันทำมีแปดมีสองใส่อยู่นี่มันไม่มีจะสองเนี่ย
ตัวได้ตัดออกไม่เหลือหน่อยๆโอ้
ถ้าออกสองนี่ก็ต้องสองแปดไม่มีตัวมั้ย
เป็นคัดออกมาให้แล้วพี่น้องเ
ทำไม่มี
อืม
ป็นคัดเป็นสูตรออกมาให้แล้ว
ทำไม่ แปดใครไว้ใส่แปดแต่ ทำไม่แปดกับสองสองเจ็ดสองแปดสองมันไม่มีนะ
อืม หลังจากปล่อยสุดตอนวันมาแล้ว
อืม
ก็มาคิดพิจารณาอีกพี่น้องเนาะ
เออเพิ่นก็นี่แหล้วเฮ็ดงานไปเพิ่นก็พิจารณาไปมื้อนั้นก็ไปสูบปลาได้แล้วบ่ได้บ่ล่ะปลา
อ่า
คิดตัว
ได้10ตัวบู๊ยสูบน้องบักใหญ่เลยพี่น้อง
น้ำมันเหมือดต่ำเต้
น้ำมันเบิดปั๊บ
นั่นมันบัญชีเราที่ลอย
โอ้ย
ได้ปลา10ตัว
เอาสองตัวล่างเนี่ยเจ้าตัวใดบัตรนี่สุดต่องวดตัววงตัวใดนี่
ฮะฮะ
วง55
อ๋อยังเหมือนเดิม หาวงหาคือเก่าพี่น้องวงไปให้เพิ่น
อ่า 55ครับตัวใดเพิ่มเติมบ่
ไอ้สามตัวนี้นะ1 2 3นี่นะนี่นะ2 3นี่นะสามตัวนี้นะ
อืมอืม
เอาง่ายๆขีดเส้นใต้เอา
ตัวสอง
อืม
นี่
ตัวสอง
นี่
อืมอ่า
ฮ่าฮ่า
นี่พี่น้อง
นั่นแค่นั้นแหละ
ขีดเส้นใต้เอา มันต้องวงมันจังสิได้อยู่
อ่ากันเป็นตัวกันพร้อมได้พี่น้องเด้อ
นี่
ไอ้ที่ออกบนมันออกตัวนี้เพราะมีก่อสองเนี่ยมันแค่สองมันมีเนี่ยไอ้แค่สองมีใครบาดคนทั้งเยอะเป็นมันละ
อืม อืม
มันมีเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็มันมาเขาก็มาเก่าเอามาศูนย์มาก็ศูนย์อยู่มันมา8กับ1มันมา9
โอ้
8บน
อืม
แต่1 8กับ2มาใส่มันไม่ได้ว่าสองล่างทับไหมนั่นแหละเอาสองล่างเลย
อืม เพิ่นคำนวณมานอนบ่หลับเมื่อคืนนี่พี่น้อง <laughs> เออ
นอนบ่หลับพี่น้องเอ้ยปล่อย นี่เพิ่นปล่อยออกมาบอกง่ายๆมันกับ8มันอยู่หลักร้อยอยู่แล้วแต่มื้อนั้นเพิ่นเน้น800เนาะ
อืม อืม อืม
มาวันนี้เพิ่มเติม8มาใส่เพิ่นอยาก
อ่า
FC ลืม
อ่าแบบ
เอ้ว่าจะบอกตัวเก่าจะว่าบ่
กระตัวเก่าอยู่นั่นล่ะแต่เขียนมาเขียนไป
เออ
ไปแต่ตัวเก่าจะว่าเนี่ย
อืม อืม
เพิ่นสิได้เมืองเนาะพิจารณาเอา ไม่แน่อาจคือจัง79นี่เห็นบ่
อืม อ่า
79เจ้าก็อยู่กระดาษแผ่นใดเจ้าก็ 79 79 79
รอบใดก็มีแต่เจ็ดเก้า เอาจับนกจับยกคะแนน
แต่ว่า เอา FC มึงดู FC
เอา
เอามึงกับพี่น้องพิจารณาดู
เอาเดี๋ยว
เห็นหุ่งบ่ล่ะ
เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยมันมืดเนาะไฟก็ดับพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศ
แต่ว่าตัวหนังสือก็สิเป็นจังได ก็คือตัวเดิมตัวเก่าก็บ่หนีพี่น้องเนาะ35กับ35คงเดิม00กับ00คือเก่า
เพิ่มจาก92แล้ว
เพิ่มเติมขึ้นมาคือ
ล่าง
ในสูตร
92ล่าง เพิ่ม92ขึ้นมาแค่นั้นนอกนั้น05ก็ยังคือเก่า55ก็ยังคือเก่าพี่น้อง เนาะ สำหรับตัวนี้ เพิ่มเติมคือ92เนาะ
ใครยังไม่นอน
บ่ทันทำงานนอน
เป็นกำลังแรงใจให้ขับขาดปั้ดหน่อย
อืม
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
<laughs> มันหวานไรเลย
อืม
เขาเห็นดิ
หึ
เขาเจ้าอันที่มาคือว่าเนี่ยคือว่าอันที่มา
ฮะ
ของเจ้านะ
ว่า
นี่มันซี่บ่วะ
โอ้โห้
โอ
นี่มันซี่ขาดปากบ่จังแล้ว
อื
แกกไว้ดอกพี่น้อง
ม อืม
มันอันนี้มันจะผิด
อืม
เอา
บ่แม่นเขาว่ามีมันซี่บ่เขาว่ามีมันซี่บ่เขาว่า
ติดต่อเขาว่ากับทีมงานเลยพี่น้องเนาะ
ติดต่อเข้ามาได้พี่น้องได้นะคะทางช่องไม่มีนโยบาย
เพิ่นบอกซื่อๆดีนะคันนั้นหูจักอยู่เพิ่นอยู่ช่องใด อ่า
บ่
ไว้หลายซื่อดอก
บ่เจ้าถามว่ามันมีซี่บ่มีซี่ใส่มีซี่เหรอ
อืม
อ่ะอันนี้เป็นน้ำใจเด้อ FC เพิ่นฝากมานะน้ำใจ
อืม อืม
FC เพิ่นฝากมาให้เซียนขาดปัด
เพิ่นมีโชคเพิ่นมีโชค
เพิ่นมีสุข
มีโชคนำ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะ
อืม ก็ทยอยมาเรื่อยๆอะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็
แม่นเพิ่นฝากมาให้ขาดปัดนะรับแล้วอ๋อนี่พี่น้องพูดเมืองจ่อเด้อ FC
อ่า อืม
สิลงรูปบ่
อืม
มื้อนี้น้อง 72เพิ่นว่าเพิ่นฝากน้อง 72แต่ว่ามื้อนี้บ่มานำ
อืม อืม อืมมาว่า
นะคะ
เอายกอีกครั้งหน่อย
ยกให้ FC เพิ่นเมืองดู
ยกอีกครั้งสำหรับตัวเลขเนาะ เพราะว่า นั่นไงพี่น้อง
พิจารณาดูเอา
ยังเน้นย้ำตัวเดิม
นะคะมีเข้ามีหลุด แมน
อันนั้นจะว่าคันมันออกกัน1 2 3 4 5บ่5ตัวทันออกบน92ล่างที่
อืม อืม
92ล่างเหรอมาทันที
แต่ว่าทาง3 5เอา8ใช่
อ่า
8 3 5ถึงก็หันของถูกมันมาตัวไหนสมัยที่ว่ามา3มา5
อ่า
แต่ว่ามัน 8
มี3 มี 5นะ
อืม
800 8เมื่อไรกัน8 0กัน
เจ้ากับมัน8หลักร้อยอยู่แล้วดิ
อืม
เพิ่นให้8หลักร้อยอยู่แล้วพี่น้อง
8โมงไป8
อ๋อ8 ไม่ไป
อืม
<laughs> 8 บ่ยัง
อื ม
ไปยัง <laughs> 8เนี่ย
อย่าลืมพี่น้องเอาเพิ่มเติมนะในคืน
เราเรียกว่าอะไร
อืม
นี้นะคะมี8 กับตัวเก้าแหละพี่น้อง
3 5
อืม
แต่ว่าใครจะตัดแบบไหนก็ตัดไปคันสิมักน้ำขาดปัดกับงบหน่อยนี่เพิ่นตัดมา
เอาเทปไหม
อืม
ให้แล้ว
มันจะได้6ตัวดิ
อืม
ติ
ฮะมันซื้อที่ดีจะได้6ตัวเนาะ
อเอา
อื ม อืม
เอาเห็นไปพี่น้อง
เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุดเพิ่มเติม
ค่ะ
เนาะเพิ่มเติมก็มีแค่นั้นแหละมี 92คือว่า
ค่ะ
บนก็ยังอยู่คือบนคือเก่าล่างก็เน้นล่างคือเก่า
ค่ะ
อ่า
อะไรไปเทียบว่าเห็นเราคำออกสองตัวนี้ออกของสองล้างประมาณ
อ่
เออ 92
นี้มีสองกับ
า
ล่าง
แปดเด้สองกับแปดเด้
อืม
หลักหน่วย
อืม
นี่ว่า92คือบ่เนาะ
อืม
อืม
มาแคปหน้าจอครับผม
ค่ะ ขอให้เฮงๆนะคะ